บ๊อบสั้นตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้ค่ะ วิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ตัดสั้นให้ผมดูหนาค่ะ ผมอยากส่งชี้ฟูไปเข้าทรงนะคะ ต้องการที่จะตัดเป็นบ๊อบ
ผมบาง ไม่บอลผมเส้นใหญ่เลยไม่ต้องการ ผมเบา
ขึ้นทรงกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างนะคะ พี่สีก็จะยกมือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตัดตรงนะคะ เพื่อกำหนดความยาว พี่สีจะยกมือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ ใช้ฐานความยาวส่วนของด้านล่างเป็นเกณฑ์นะคะ ยกมือเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งศีรษะค่ะ ลูกค้ามีปัญหานะคะ ผมชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ หลังจากขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ ยกมือเล็กน้อยเหมือนเดิมนะคะ แบ่งผมเฉียงๆไว้ วางมือไปตามแนวของศีรษะค่ะ
ผมบางๆ ไม่พอผมเส้นใหญ่เลยนะคะบาง ผมเบา
ตัดเชื่อมทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มหวีมาด้านหลังค่ะ ใช้ฐานความทุยส่วนของด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ อยากได้ข้างบนยาวนะคะ ก็โน้มมาด้านล่างเยอะๆค่ะ อยากได้ข้างบนสั้นนะคะ ก็ยกผมขึ้นไปค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทรงผมบ๊อบสั้นนะคะ ทรงผมยาวประบ่าค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ บ๊อบสั้นค่ะ ตัดสั้นให้ดูหนานะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูดูแลง่ายค่ะ ทรงผมสั้นนะคะ